มีอะไรช่วยไหม
เบิร์ด2-1ครับก็พยายามครับก็ถือว่าเขาสู้สุดใจแล้วครับผู้ชมครับสำหรับทางด้านของมะขามครับ
อุ้ยชิไม่ตาย
แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟครับ
ไม่ต้อง
แพ้ไฟ
มีอะไรให้ช่วยไหม มา1-1ก็ได้มานอกมาตาย
แพ้ไฟไหมครับ
อันนี้แพ้ไฟครับ
ถ้าน้ำเยอะแพ้อะไรครับอันนี้ แพ้ภัยตัวเองใช่ไหมครับ
แพ้ภัยตัวเองครับใช่
ไม่ตาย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 
ช้านิดนึงนะขออภัยด้วยครับ
หนึ่งไหมเนี่ยพี่
ฮะที่รัก
เขาส่งให้แล้วสี่คน
โอเคโอเค พ่อกูชื่ออะไร
เขาไปไม่เขาไม่คิดจะ
เมืองบนเยอะนะเมืองบนเยอะนะ
ไม่แน่ใจครับว่าตรงนี้
เมืองบนอ่ะ
อ้าวยังไงครับไม่ยมครับ เรียกเพื่อนมาอูละสายฟ้าครับผมอยู่ตรง
ปั๊มสายฟ้าตัวแบกครับว่าว
มาตรงไอ้นี่
สมชื่อตัวแบกต้องลองดู
ตัวครับตัวแบกตัวแบกสมชื่อครับสมชื่อครับ
นี่ครับแล้วเหลือ
ไอ้เหี้ยนี้ตัวปลอมไม่รู้จักชื่อพ่อกูไอ้สัตว์
โอ้โหเลยนะ
ไป
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเอง
เรียบร้อย
นี่อยากโดนยิงขัดเรื่อยๆ
ขอบคุณมิวด้วยนะครับแล้วคุณไอ้ชื่อแต่ละคนอ่านยากจัดเลยเฮียขอบคุณเฟกชาแนลด้วยนะครับแล้วขอบคุณการมะเนี่ยการของคุณครับ
โอ้ไป
แล้วก็แฟรงอะไร
เวสติลเกิร์ลเฟรน
อะไรวะมันอ่านอะไรวะเนี่ย
ไปรัวๆแล้ว
ขอบคุณเกตเทอร์ด้วยนะครับ
ใช่
อุ้ยมารัวจัดว่ะ
ทำไมผู้ชมถึงเชียร์แบบเชียร์กันจริงๆเลยกับหน่วยงานที่นี่
เราช่วยเราเชียร์หน่วยงานด้วยเนาะหน่วยงานเดียวกัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเกมครับว่าวใช่ฮะ โอ้โห ตึงเปี้ยนะครับแต่มาดูการจับตัวหลุดหน่อยครับว่าวเนาะตรงนี้
โอ้ยโดนยิงรัวเลยว่ะปืนหมดเลย
โอ้สายฟ้าตัวแบกครับยังไงฮะว่าวตรงนี้
โอ้โหตัว
รีบไปมึงต้องรีบไปช่วยเพื่อนไอ้โง่ โอ้ยโทษที มึงไปช่วยเพื่อนสิมึงจะไปจับมันทำไมเนี่ย
เกมไปอีกคนครับแล้วสายโอ้โหแล้วเจดน็อตเชครับบูท
เอ้า
ล่วงไปเลยฮะ สายฟ้าจะเอาอยู่ไหมตรงนี้ต้องมาดูนะครับโอ้โหแล้วสายฟ้าบอก
โอ้โห
เล่นกันยาวๆครับคุณผู้ชม
เข้ามาช่วยที่เบิกรถดิ
ชุบเพื่อนยังชุบเพื่อนยังเพื่อนชุบยัง
เหมือนพยายามจะเบิกรถครับเจดครับตรงนี้
มีหลอก
ขอบคุณอะไรวะเนี่ยชิทิ อะไรวะเนี่ยซิริเจ
ตายครับ
อะไรวะ หนึ่งไอ้เหี้ยมันอ่านว่าอะไรวะชื่อแต่ละคนไอ้เหี้ย
ครับรอดูครับตีหูไม่ยังไม่ตายครับตรงนี้ฮะ
ซีเทียน
อ๋อชีเทียน ผมครับ
ยังไงฮะพี่โกครับเขาเรียกให้ยิงให้หน่อยครับพี่
แต่ครับไม่ได้เรียกพี่ครับน้อง
ได้คนหนึ่งอะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
ยังไงครับ
ชื่อมึง
แล้วเซ
มันยากจังวะน้อง
โมเมชั่นแล้วกลายเป็นภาพตัดมาตรงไหนก็กลายเป็นเบคอนค่อยๆจับตัวหลุดของทาง
Courager
สตาร์เฮ้ยยังไง
สีเทียนอ๋อสีเทียนไอสัตว์
ว่าไฟใหญ่มันด้วยความที่ว่าเกมมันเยอะครับไฟใหญ่ไปไม่แน่ใจว่าจะมีผลดีมากน้อยแค่ไหนครับแล้วห่อ
ไอ้พุทธเนี่ยมึงไม่กดซับนะไอสัตว์ไอเด็กเหี้ย
ทราบภาษา
บริษัทสายครับแล้วผมอยู่กับโกลี
มันเป็นพี่กูเปล่าวะกูลืมไม่เป็นไรมึงเป็นเด็กสำหรับกูอยู่แล้วน้อง
จะต่อ
ตรงนี้ไปแอบตรงนี้ไปแอบไปเลยไป
ครับผมน้องชาย
กว่าจะได้ มันกดยากเหรอมันสมัครยากกว่ามันมี True Wallet นะ
ดูไปพร้อมๆกันครับ
มัน gift sub ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมมา gift ให้ดูอ่ะเดี๋ยวรอ gift sub มันได้อะ ยากเหรอเอาดี ผมอ่อนกว่าพี่ปีโอเคน้องไอเด็กเคียงั้นมึงกด sub ยัง
ไหนบุคคลน่าจะตามองครับเป็นเฉินหลงครับ
โอ้โหแล้วอยู่กับใครครับ
sub มัน69แต่มันเสียตังค์128
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะแอบอยู่
ใช่เหรอ
เนียนครับตรงนี้ฮะ
ก็ห่อศพอย่าง
ใช่เหรอวะ
ซิดดาว
มันแพง
ใต้บ้านครับผม
หรือว่าวิธีอุ้มที่แฟมอาจจะต้อง ไม่ขับด้วยน้องว่าวอาจจะต้องแบบหาที่ซ่อนไหม
โหได้เดี๋ยวผมลองไปแจ้งเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกดก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่งกดกันก่อนนะเดี๋ยวผมลองไปถามเขาก่อนว่ามันทำไมมันโดนเยอะจังบ้านยังไงอ่ะ
นี่
เดี๋ยวผมไปถามเขา
เกี๊ยวกุ้งครับ โอ้เรียบร้อย
อันไหนมันถูกกว่าครับอันไหนมันถูกกว่า อันไหนมันถูกกว่าจะได้แนะนำให้เพื่อนกด อันไหนที่กดกัน73 บาทอ่ะ
สุดท้าย
แล้วแต่ครับใครจะอุ้มสูงจะอุ้มสวนผมจับหมดครับสำหรับทาง
Wallet Wallet ถูกกว่างั้นกด Wallet สิ กด Wallet กัน
งานไว้พวกแล้วมีหลอกครับโยกหลอกชอบช้ำโยกระกำไม่ช้ำใจครับ
นั่นนี่ฮะน้องชาย
อุ้ย
นี่ใครครับ
อุ้ยมึงเข้ามาข้างในนี้ด้วยเหรอ
ครับตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนเขาเปล่า
อุ้ยทำไมมึงเข้ามาในนี้โอ้เหี้ย
นี่ฮะ first person ครับ
โอ้โหมึงเล่นกันในตีในนี้กันเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงซ่อมรถเหรอนะ อุ้ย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 
ตัดภาพมาครับเมื่อกี้นี่แต่จะหายใจกันไม่ออกครับ แน่นไปหน่อย
มาที่สเก็ตกลับมาที่สเก็ตแลนด์ไดมอนด์เฮด
อ้าวเริ่มเออแล้ว
สเก็ตแลนด์ไดมอนด์เฮดไม่ใช่ครับ
อ้าวใครครับ
สเก็ตแลนด์แดนมหัศจรรย์ครับผม
แดนมหัศจรรย์ครับผม
ต้องครับ
ดีมเฮดนี่ไม่ใช่ย่อมาจากไดมอนด์เฮดเป็นแดนมหัศจรรย์ถูกไหมครับน้องชายอันนี้
ต้อง
ดีแดนเอ็มมหัศโอ้โห
ครบพอดีไหม
ครบพอดีครับผม
นั่นแหละครับตามนั้น
ครับ
ขอบคุณแฟรงค์ด้วยนะครับ
อุ้มทางป๊อปอายครับ หญิงผู้ชายไม่ใช่เหมือนจะอุ้มเหมือน
ขอบคุณ FG ด้วยนะครับ
ขอบคุณสเก็ต
ขอบคุณด้วยนะครับ กดทูนะใช้ทูจ่ายนะครับ
แต่ก็ยังทำตัวแบบนี้ก็ไม่รู้
ผมติดตามมารับพี่ชาย
ใจนะ
จัดไปน้องเลิฟ
คนไหนนะ
นี่ไงโปรมันนี่ไง
ป๊อปอายเนี่ยครับ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายเปล่าไม่แน่ใจครับ
รอตื่นนะ
แต่เดี๋ยวพี่ลองไปถามเขาก่อนว่าทำไงมันถึงจะเด้งหน้าจอ ตอนนี้มันไม่มีการเด้งหน้าจอเลย
ชงลงน้ำไปดีกว่า
พี่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะเชื่อมกัน
เรียบร้อยเลยครับตกด้วยนะเนี่ยไม่รู้โดนยิงหรือเปล่าครับหรือรถพัง
แล้วเบคอนดาวครับตรงนี้พายุอุ้มสวนแต่ตำรวจคือเขาแบบ
ไม่สน
เร็วมากๆเลยใช่ครับไม่สนหน้าอินหน้าพรมเลยนะตรงนี้ฮะ
คือเห็นแล้วศพใครถือห่ออยู่คือ พุ่งเข้าหาเลยครับ
ใช่ฮะ
นี่ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีใจนะ แล้วก็
ใช่ฮะ
อ๋อนี่ดาบมันสามารถตั้งด้วยตั้งได้ด้วยเนี่ยมันมีคนตั้งคนนึงเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยมึงเก่งนะเนี่ยดูดิ ดูดิ เนี่ยมันตั้งพิมพ์คำต้องห้ามเนี่ยควยนู่นนี่นั่นน่ะดูดิเนี่ยลองไปตั้งกันดู
ต้องบอกว่ามีทั้งอุ้มลากมีทั้ง นิ่งๆอย่างนี้บ้างครับผมคุณผู้ชมฮะ
มันตั้งเนี่ยดาบมันไปตั้งกันเดี๋ยวมันไปเล่นเราไปเล่นกันอะ ไอ้เหี้ยเอ็กตัวจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ็กมาพิมพ์เนี่ยเอ็กพ่อกูชื่ออะไร ใช่เอ็กน้องกูตัวจริงปะเนี่ย
เสมือนดังตีนตุ๊กแกจริงๆครับ อย่างที่คุณผู้ชมบอก
อ่ะกูลองพิมพ์ดิ
สำหรับเบลเลอร์ครับผม
มันแน่นนะเวลามันขับไปไหนลองเบรกดูครับเบรกอยู่เบรกอยู่
เฮ้ยกูพิมพ์ไม่ได้อ่ะมันห้ามกูด้วยอ่ะ
ได้เลี้ยวได้
กูพิมพ์ไม่ได้อ่ะมึงดูดิ
อ้าว
เนี่ย
อัปเดตสกอร์ล่าสุดครับผู้ชมครับเสียไม่ได้ครับผมขึ้นนำ6-1เบคอนครับ
ต้องครับอาจจะตามไม่ติดครับสกอร์ก็
พิมพ์ไม่ได้เนี่ย
คุณผู้ชมต้องรอติดตามครับตอนนี้ฮะ
ตัดภาพมาที่ รีเฟกครับกับหมึกกากินา
ปกติเจ้าของช่องมันจะพิมพ์ได้นะเว้ย
เขาโคเคนตำรวจ2คันนะครับ
โอเคตำรวจ2คันนะเป็นการแจ้งข่าวจากทางหมึกกากินังครับว้าว
ตัดภาพมาดูครับผมปีโป้ครับ ฮาราจูกุ
ฮาราจูกุครับผมมาฮะ
ได้รีเฟก มั่นใจไหมรีเฟกมั่นใจไหมศพเนี่ยมันตั้งอย่างนี้เนี่ยมั่นใจไหม
เริ่มเบิดแล้วนะ
เพราะว่าเพื่อนๆนี่สังเกตสายมือนี่นะครับโดนไปหมด
แล้วเหมือนมีคนชื่อโจ๊กนี่ไปอีกหนึ่งครับว่าวฮะไม่แน่ใจว่าเป็นทาง ซิเอเป็นทางเบคอนหรือเปล่าครับมันก็บอกฮะ
ครับ
นับเวลาหลังครับ2 ชั่วโมง 40 นาทีครับก็ใกล้จะครึ่งทางการเกมการแข่งขันแล้ว
แต่เขาอุ้มเก่งนะเว้ยเขาอุ้มได้หลายเคสกันแล้วเนี่ย
ทุ่มเข้าไปแล้วตรงนี้อีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับ
น่าจะใกล้แล้วปะ
ตามสูตรตามเวลาจบที่ประมาณตี 1ไม่เกินตี 2เหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณนนท์ด้วยนะครับใช่นนท์ไหมเนี่ยใช่ป่าวมันอ่านว่าอะไรวะ แล้วนึงผมให้เพื่อนผมอ่าน
แล้วเป็นสายฟ้าโดนอุ้มอยู่ฮะปีโป้ฮาราจูกุครับว่าว
นอนแตนะ
นนท์นะขอบคุณนนท์ด้วยนะครับ
ยังไงฮะตรงนี้
ขอบคุณมูลาด้วยนะครับ
น้องว่าวหายแล้วคุณผู้ชม
ชัย
อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่
ชัยขอบคุณชัยชัยคุงขอบคุณครับ
ยังเราเองเราไม่ได้คิดอะไรไงฮะ
โอเค
ใช่มันต้องเล่นเขาเนี่ยเขาเล่นเขากันหมดเลยเห็นปะ
ว่าหายไปไหน
เขาไม่เล่นถนนเลยถนนโดนตำรวจ เล่นไม่ได้ครับถนนมันต้องเล่นเขา
อยู่ริมหาดทรายกันไปต่อครับตรงนี้ฮะ
ชานิน โอเคไอ้เหี้ยชานิน
เฮ้ยแล้วเหมือนฮะ วัดใจครับผมเราตั้งปีโป้
หลุดกูหลุด
ขอบคุณ50 บิตด้วยนะครับมันคือ50อะไรกันแน่วันเนี้ยมันต้องอ่านมาเป็นอะไรอะ50เรา
เอ็กซ์คนเดิม
แหมแล้วมาแล้วครับ
มีส่งกิฟต์ซับไหมพี่อยากแวะมาให้
ไม่จริงนี่หว่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้ดาบไว้ด้วยน้อง
จูกู้ด้วยนะ
มันไอ้นี่ไม่ได้ว่ะโป มันยังไม่มีอ่ะไว้มีเดี๋ยวพี่แจ้งไปแล้วกันนะน้อง
จะทำให้ฝนมันตกแล้วฟ้ามัน
ร้องเอ้ยฝนตกฟ้าร้องเป็นเรื่องปกติครับบอกเป็นเรื่องปกติ
ถูกต้องครับ
เป็นไรครับอันนี้ไม่ได้แซะใครนะครับวันนี้ครับ
น้องชายสุดที่เลิฟก็ตังตามมา
10 นาทีเลยครับ
เลิฟจริง
อยู่นี่สี่คัน
แล้วยังอึดทนโอ้โหแล้วดูกระสุนปืนที่พยายามสาดเข้ามาบ่อยไหมฮะ
ครับ
ปึ้มปั้มปึ้มปั้มเลยครับโอ้โห
เจมเหรอ เจมโอเค พี่ใส่ไปแล้วมันได้ยังวะเองลองพิมพ์มาใหม่ดิว่ามันขึ้น
ครับผมระดับหัวใจครับตอติเสียไม่ได้ครับโดนจับข้อหาอุ้มครับ
โอ้โหต้องบอกว่า
หัวใจโดนทั้งนั้นเลย
โดนกันไปละนาวโดนกันไปเต็มๆครับตรงนี้ฮะ
ครับ
เอาได้แล้วนี่ไงใช่ปะ มันขึ้นแล้วปะ ทำไมมันขึ้นมันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะมันมีเหี้ยอะไรขึ้นมาด้วยอ่ะงงว่ะ บางอันมันก็ไม่เหมือนอ่ะทำไมมันเป็นอันอื่นวะสีอื่นๆวะ อ๋ออันดับหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรเท่อะไอ้เหี้ย อันดับหนึ่งเท่จัด ไอ้เหี้ยอย่างเท่อะ เท่จริง ไอ้เหี้ย UI แม่งสวยจริงกว่าเนาะเขาทำมาเราไม่ต้องเปลี่ยนหรือได้มั้งเนี่ยเนาะแม่งสวย
ใช่เหมือนในเกมมันเบาๆ
ไม่ต้องจ้างคนทำด้วย
แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาการพากย์ของพวกเราเราสองคนครับตรงนี้ครับแต่ก็เพิ่มไว้ก็ดีครับ เพิ่มอรรถรสให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับชมดีกว่าครับพูดอย่างนี้ดีกว่าครับผม
เดี๋ยวรบกวนทางด้านของ cameraman นะน่าจะ
ครับ
เสียงเบาครับรบกวน cameraman เพิ่มเสียงเกมให้หน่อยครับ
ผมรอดอยู่นะพี่
ได้เลยครับ
ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนที่
มึงรอดได้ไงวะเนี่ย
คุณสเตรนจับอยู่นะต้องเป็นอีกคนนึงนะ
ครับผม
เสียงไม่เบาฮะแต่ว่าเสียงคนนี้
เนี่ยต้องเล่นเขาอะ
ยิงเลยพี่ยิงเลยพี่เมิร์
นี่ครับยังไงครับฟิน ที่อยู่ในหอตอนนี้นี่พยายามบอกเลยว่าโอ้สาธุโนพันเตขอให้รอดขอให้รวย
ขอให้รอดขอให้รวยครับตรงนี้ครับมา
โอ้ยขับเอาเรื่องนะเนี่ยคนเนี้ยเออไอ้เหี้ยนี่ขับเก่งเว้ยผมบอกอยู่เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเก่งจัดเลย
นี่ฮะยังไงครับฝา
คนนี้ขับดี
ฝาดงพงไพ ฟิน
ฟินเนี่ยเออเนี่ยชื่อฟินเนี่ยไอ้ฟินโดนอุ้มมาวะ
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยคนนี้ขับดีน่ะ
นี่ครับโอ้แต่ยังลงสวยอยู่ครับขนาดบัมกันมาหนักขนาดนี้ยังลงสวยอยู่
ขอบคุณฟูโน
จนแบบ
นูด้วยนะครับขอบคุณฟูนู
ตามหลังมาติดๆแล้วชนกับต้นไม้ก็เหนื่อยหน่อยครับ เสยขึ้นมาแล้ว
ขอเปลี่ยนชื่อได้ดีเลย1 วันแจ๋วเลย
ส่งไม่ถึงครับแถมไม่พอยังมีดักข้างบนอีกแล้วยังไงอย่าถอยหลังตรงๆอย่าถอยหลังตรงๆอย่าจอดตรงๆไม่งั้นมันสวยและเรียบ
ร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
กินยากันแล้ววะ
หมดนะ
เมื่อกี้พี่โกถามเลย
ครับ
ตำรวจยิงหรือรถพังครับ
เหมือนจะเป็น
เริ่มเออแล้ว
ตำรวจยิงนะ
อุ้ยเออเยอะนะเนี่ยอุ้ยระวังฮอไอ้เหี้ย
คมไหม
คมครับ
คมกริบเลยนะว่าวจริงๆนะ
ขันริมผูกครับ เอาชื่อทำไมอีกเลยกู
ไม่รู้
เอาเรื่องนะเนี่ย
ไปเรื่อยแล้ว
เออปะเนี่ยคามือปะเนี่ย เฮ้ยผมว่าคามือนะเนี่ย คามือนะเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคามือไอ้สัส ไอ้เหี้ย คามือ
กินยากันเทเซอร์ครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยของแท้อะ
นี่โอ้ยังไงมีดมา 2-1 แบบนี้ตระกูลเสียไม่ได้
ตาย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 
อุ้ยนั่นโอ้โห
ทำคดี
ไม่รอดฮะว่าวนี่เป็นใครครับโหชุนจุยซี่ครับต้องเป็นลายอย่างนี้แหละครับว่าวครับที่มันจะอุ้มหายแล้วว่าวอย่างนี้แหละครับ
ไอ้เหี้ยสรรหานะไอ้สัส
ตรงไหนอ่ะตรงโดดร่มมา
ครับ
ไอ้เหี้ยอย่าง เหลือจะเชื่อ
เสียงดู แผ่วๆป่ะครับว่าว
ไม่แผ่วครับอันนี้นั่งพิงครับนั่งพิง
ขอนั่งพิงเฉยๆนะ
เขาชื่ออะไรวะเอาดูนะ เออ อะไรวะ M อะไรวะตะกี้เนี่ย เอ็มอะไรวะใครได้ช่วยจำดิ M อะไรวะ ข้างบนอะ M M A M A R M A R ไม่ผมจะไปดูว่าเขาจะโดดร่มยังไง เอ้าไม่มีโดดร่มเหรอ ไม่มีโดดร่มเหรอวะ เออธรรมดานี่หว่า ไม่มีโดดร่ม ใช่ปะ
Sound resumed.
X เขาไม่มีโดดร่มเหรอ X เขาไม่มีโดดร่มเหรอ
อ๋อมันไม่มีมันสุ่มเอ๋อออสตา
อ๋อมันสุ่มเออ
สุ่มจุด
อ๋อคือรายการเขาเนาะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค อ๋อตามกฎตามกฎแข่งตามกฎแข่ง ตามกฎแข่ง
Sound muted.
หึ กินยา
นี่ครับมาเจอกัน 1-1ครับ
แล้วพี่เซ็กอ้าว ดูก็น้องว่าวไม่อยู่เลยยังอยู่ใช่ไหมวันนี้
อย่างสเก็ต ยังฮะเห็นหน้าดูฮะ มาจังหวะนี้มันน่าจับตาพูดครับขอจังหวะนิดนึงฮะ
ไปเป็นทางสเก็ตแลนด์ไดมอนเฮดครับกับทางคุณหมอโนลินนะผมตรงนี้ฮะ
ขอบคุณเด็กเป็ดด้วยนะครับ
มาดูครับว่าเรียกเพื่อนมาแล้วสเก็ตแลนด์ชัวร์เลยครับตรงนี้ครับมาไหมโอ้โหบัมเข้าไปแล้วครับโกแดงฟันเมล
โอ้โหเราเป็นโกลีด้วยฮะ
โกแดงครับโกแดงครับ
อ๋อ ขอที ชื่อเหมือนกันไปเลย
แล้วพี่เกตลงมารอที่พื้นเลยครับตรงนี้ฮะเพื่อได้วิสัยทัศน์ได้มุมยิงที่ดีกว่านี่ครับผม
ไม้มีไม้มีไม้
นี่ครับยังไง
แล้วเหมือนจะกินยาครับตรงนี้โอ้โหกินยาครับเอ้า ยาหมดครับว่าวคือ
เอ้า
ครับ
ไงครับอันนี้ไม่แน่ใจฮะ
แล้วตัวหายไปไหน
ตกแมป
เอ้ามันตก map
ตกแมปไปเลย
มันตก map มันตก map ที่ขายปลาวัดแล้วมันหายไปไหนอะ
เนี่ยฮะโดนยิงเสร็จปุ๊บตัวตกเลยครับ
อ๋ออยู่ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
ผม มาครับเอามาแล้วครับผมโนรินคองโก
ครับ ออกแล้วมาแล้วขึ้นแล้วไปเลยครับโอ้โห
โอ้โหเหี้ยตกแมปไปเหี้ย
โอ้ไปก่อนละจ้า ไปแล้วเด้อไปก่อนละจี้
ไม่อยู่แล้วจู้ตรงนี้ครับโอ้โหไปอยู่ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจู้ไปแล้วจี้ไปแล้วโจ้
อย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยโดนยิงตกแมปแล้วไปเลยสัส
นี่ครับเดี๋ยว สักครู่นะ
ปาวัดไอ้ไข่ปลาวัดมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วปลาวัดอะ
ได้ครับเดี๋ยวรับช่วงต่อให้ครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็
ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
ชิวๆไม่คิดอะไรครับตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นทางชุนจุยซี่ครับโอ้โห
เอา
อยู่ในรูตรงนี้ฮะอย่างที่บอกครับว่าก็เป็นเคสดึงอย่างนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนได้อุ้มเอ๋อมันอย่างน้อยเคส2เคสคุณผู้ชมฮะไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะมี
เฮ้ยเขาฉลาดนะจอดนิ่งเลยเขาฉลาดจัดอะ
อาจจะไฟใหญ่เอามันหรือเปล่าครับตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนเพราะว่ายังไงก็
ไอ้เหี้ยเขาฉลาดอะล่วงอะเด
ขอแค่ชนะไม่พลาดก็พอเด็ดด้วยถ้าตำรวจอุ้มยัง ตำรวจโหดแบบนี้นี่ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่านำ 2-3 แต้มชนะก็คือชนะครับแต่ทางเสียไม่ได้หรือว่า StarTown นั่นเองครับผมคุณผู้ชมโอ้โห
อุ้มและชุบด้วยเหี้ย
คุณผู้ชมคิดว่าไงบ้างครับสำหรับ มีไฟใหญ่กับไม่มีผล
จับด้วยชุบด้วยเหี้ย
ว่าไงฮะ
จับเองชุบเองอ่ะมึงว่าไงอ่ะ
ไม่ได้อยู่ดีเนาะ
เหี้ยโคตรเกลียดอ่ะ
เออ
เหี้ยกูจะหลุด
กันนะครับว่าจะเล่นแก้เกมกันยังไงครับสำหรับทาง เบคอนทาวน์
ไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งเคยเห็นด้วยสัตว์
ที่แบบ
จับส่งงานหนักจัด
จริงๆอ่ะคุณผู้ชมใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่แบบ40ชน40อ่ะแล้วก็ต้องวางแผนหรือเซตการอุ้มให้ดีกว่าทาง ไม่ได้ครับผม ใช่ฮะ อุ้มยากมากๆนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
กี่เคสวะเนี่ยสรุปกี่เคสแล้ววะอยากรู้วะ แอบถามพี่โน่ดีกว่า กี่เคส
คุณผู้ชมก็เข้ามาพูดคุยได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง ชีวิตทีวีหรือว่า
กี่เคสพี่ตอนนี้กี่เคสละ
สวีดักคุณผู้ชมทุกท่าน
คือตอนนี้มันแท็กแก๊งมันไม่ค่อยขึ้นไอ้ก่อนหน้านี้7 7 8 9 10
ชิวๆไม่คิดไรครับเหมือนขับมาเจอตัวหลุดเขาหรือเปล่า
14เนี่ยมันไม่ใช่ของ SMD ทั้งหมดนะมันคะกันเพราะแท็กข้างหน้าไม่ชื่อแต่ตอนนี้ทั้งสภาทั้งสองเมืองระหว่างเสียไม่ได้แล้วก็สภาของ
ไม่ได้บั่นกลัวหวั่นเกรงครับ
TC ของเซิร์ฟเรา
ไล่อย่างต่อ
หารือกันได้ข้อสรุปชื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้
ไม่ใช่หมายถึงไอเนี้ยตอนเนี้ยพี่รวม7เคสนั้นนะอันนี้รวม7เคสนั้นด้วยนะอันนี้ผมอยากรู้ว่ากี่เคสแล้ว ไม่ได้ถาม7เคสนั้นพี่ถามเนี่ยตอนเนี้ย
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ตอนเนี้ยอยากรู้กี่เคสละ เนี่ยล่าสุดเนี่ยพี่ล่าสุดเนี่ยที่
ตอนนี้ทั้งหมดของเราเท่าไหร่แล้วเคสทั้งหมดเลย
หมายถึงของใคร เพราะผมไม่ได้นับพี่
SMD 13เบคอน1
ก็คือรวม7กะนั้นไปด้วย
รวมหมดเลย
ถ้าไม่รวมก็คืออุ้มได้5เคสเหรอพี่ไฟ2ไฟตะกี้นั่นนะ
ใช่
โอ้
เขาบอกตำรวจดุ
ไอ้ไฟ5เคส40ได้5เคส
ก็แม่งโดนจับทีขึ้นกันละนาวเลยค่ะ
ก็คือ7เคสนี้เดี๋ยวพี่กำลังเช็คเรียบร้อยเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วสรุปเท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่ถ้าสรุปอะ สกอร์จริงๆอะเป็นทางการยัง
ไอ้อันนั้นเดี๋ยวเราต้องรอจบแล้วถึงมาถาม7คนนั้นว่าคนไหนปกติบ้างแล้วก็คนไหนจะเกิดการผลกระทบจากการที่หลุดแคสบ้าง ใช่ใช่
โอเค ครับ ตอนนี้ที่3-0 13-0ตอนนี้ครับ 13-0
มาครับเด็ก
เคสไฟแรกที่อุ้มไปคือได้7เคส7เคสนี่คือ cast หมดเลยนะครับ7เคสนี่คือ cast ไม่รู้ว่า cast หมดเลยหรือเปล่านะน่าจะมีคะๆกันแหละผมไม่แน่ใจ แต่อันนั้น7เคสเราไม่นับนะ ผมนับถ้าสกอร์รวม13แต่ถ้า fight 2เมื่อกี้เนี่ยที่เรานั่งดูกันอ่ะ5เคส5เคสครับ ได้5เคสเหมือนจะมีคน cast ไป1เคสด้วยเท่ากับว่าเวลาจริงๆคือ4ได้ประมาณสัก5เคสเท่าบอกว่า5แต่รู้สึกว่าคนอ่ะจะมีคนไปครั้งแรกปะคนหนึ่งปะน่าจะ cast ด้วยปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนผมเห็นคร่าวๆว่าไปไวมาก
ล่วงเลยฮะ
โอ้โห
ไม่เข้าใจว่าเขา
มาซับแล้วตะแกขอบคุณครับน้องชาย
นี่ damage 100หรือเปล่าครับเปล่า หล่นง่ายมากเลยฮะโอ้โห
ยิงดียิงดียิงดียิงมันดิ เอามาดิเอามาดิไอ้บอสไปเอามาดิบอส
เต็มที่ครับตรงนี้ครับสวยงามแล้วครับสำหรับตอนติชิคาโก้ครับ
นี่ฮะโอ้โหเบิร์ดก็2-1อย่างนี้ก็แป๊บเดียวครับไม่น่ามีปัญหาครับ
ครับ
มีอะไรให้ช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วยไหม
เอามาดิ
นี่ฮะ
ชุบได้ปะ
อยู่บนรถมาแบบนี้
ไม่ให้ชุบเลยแหละกูเหยียบศพเลยแหละไม่ให้ชุบ
มีอะไรให้ช่วยไหม
เบิร์ด2-1ครับก็พยายามครับก็ถือว่าเขาสู้สุดใจแล้วครับผู้ชมครับสำหรับทางด้านของมะขามครับ
อุ้ยชิไม่ตาย
ครับผม
แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แพ้ไฟ
มีอะไรให้ช่วยไหม มา1-1ก็ได้มานอกมาตาย
แพ้ไฟไหมครับ
อันนี้แพ้ไฟครับ
ถ้าน้ำเยอะแพ้อะไรครับอันนี้ แพ้ภัยตัวเองใช่ไหมครับอันนี้
แพ้ภัยตัวเองครับใช่
ไม่ตาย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 
ช้านิดนึงนะขออภัยด้วยครับ
หนึ่งไหมเนี่ยพี่
เป็นอะไรเหมือนหน่วงครับเป็นอะไรใช้หนึ่งครับอันนี้
น่าจะเน็ตผมเองครับ
ครับ
ไม่หมาหมูเว้ยหมาหมูมันเหี้ยอะไร
โอ้ยมีจุ่มหัว headshot
วาย ห่อไปดิห่อไปดิ
อย่างเกรียนอะ